หนูเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาไม่พยายามรักษาเราได้ใช่ปะ ความรักเนี่ยลูกมันเหมือนคนสองคนที่ต้องจับมือกันนะ ถ้าคนคนเดียวอะ พยายามจะรักษามันเอาไว้อะ เนี่ยเขาอย่างเงี้ย เนี่ยหนู เนี่ยเขา ปล่อยมือเนี่ย หนูเหนื่อยไหมกับการต้องจับมือเขาอยู่คนเดียว หนูต้องกำแน่น เข้าไปอีกอะ มันยิ่งเจ็บ ใช่ไหมมันยิ่งอึดอัด บางคนนะ ถึงเขาถึงขั้นสลัดมือนะมึงก็ไม่ยอมปล่อยกันสักที เอาจริงการจับมือใครสักคนอะจับหลวมๆจับให้พอได้เขาจับคืนบ้างถ้าสุดท้ายเขาไม่ได้คิดจะจับเราคืนไม่ได้มี feedback อะไรอะ เชื่อพี่ลูกไปเถอะ เพราะพี่ก็เลือกที่จะเดินจากไปแล้วเหมือนกัน <laughs>